คุณผู้ชมเคยเป็นกันไหมครับ เวลาคุณผู้ชมเล่น Dead by Daylight เนี่ย คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่า map นี้นั้นเนี่ยมี object อะไรบ้าง มีสิ่งที่ random ขึ้นมาใหม่ หรือว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมมาจากตรงนี้บ้าง ซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้รู้จักพวกนั้นแน่นอน วันนี้นะครับผมเป้เป้ Channel นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จัก 5 map พื้นฐานก่อนนะครับของ Dead by Daylight เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า และ map นี้นะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีมากเลยนะครับ map นี้นะครับชื่อว่า a s a l o p Racing Place นั่นเองครับ และก่อนอื่นนะครับผมเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับเว็บ Dead by Daylight Thailand Trick and Tip นะครับเพราะว่าผมนั้นเนี่ยได้ไปเอาแผนผัง map มาจากเพจนี้ยังไงนะครับก็ต้องขอฝากเพจนี้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ map แล้วก็ข้อมูลต่างๆเลยนะครับ และแน่นอนนะก่อนที่ผมนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู map ผมก็ขอเล่าประวัติคร่าวๆของ map นี้ และแน่นอนครับว่า map นี้เนี่ยเป็นสำนักงานที่มีเจ้าของเปลี่ยนเงินและจับมือกันนะครับตู้เซฟสำหรับงานและก็หนักบนพื้นที่อาจเป็นของแถมสำหรับธุรกิจที่ร่มรื่นที่เกิดขึ้น และเงินสดจำนวนมากถูกซ่อนไว้ในทั่วสถานที่ชั่วร้ายแห่งนี้นั่นเองนะครับผมและระบุว่าเงินนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับบางทีพวกเขาเนี่ยก็เอาผู้คนนะครับมาประหารชีวิตเพื่อความบันเทิงมากกว่าเพื่อความมั่งคั่ง ฟังแล้วดูนะครับน่าโหดร้ายเอามากๆเลยนะครับสำหรับ map นี้ และนี่ไงคุณผู้ชมอันนี้นะครับเป็น map ของ a s l o p Leasing Place นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่าแผนที่ตัวนี้นะครับเป็นแผนที่ที่ไม่ได้ละเอียดมากเท่าไหร่แต่ก็เขาเนี่ยจะเอาจุด landmark มาทั้งนั้นเลย จริงๆครับในใจผมเลยคิดว่ามันน่าจะมีตรงพังแผงไม้หรืออะไรสักอย่างนะ แน่นอนนะครับว่าในด่านนี้นะครับก็มี ทางออกทั้งหมดนะครับประมาณ 4 ทางเลยด้วยกัน และสำหรับออฟฟิศนะครับก็เป็นอีก landmark หลักอันนึงเลย และต่อมานะครับเป็นอันที่2นะครับนั่นก็คือ The Bus และก็ Building นะครับ และแน่นอนนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็จะต้องสังเกตวงกลมแดงๆนะครับนั่นก็คือ Random Sub the Landmark นั่นเองครับซึ่งตัวนี้นะครับมันจะ make sense อีกอย่างหนึ่งเลย ก็คือมันเนี่ยจะ random มาอยู่ประมาณ 2 อย่างนะครับผมและแน่นอนนะครับว่ามันเนี่ยจะ random เป็น The Crusher แล้วก็ The Crane มาคุณผู้ชมนะครับน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันกับตัวนี้ดีเลยนะครับผมและสำหรับ object ต่างๆ หรือว่าจะเป็นไม้กล่องแล้วก็ปุ่มทางออกนะครับ ก็จะมีไว้ตามแผนที่ดังนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมสุดแล้วแต่คุณผู้ชมเน้นเนี่ยจะเล่นเลยนะครับว่าจะเล่นยังไง แต่ถ้าให้ผมไปเขียน map จริงๆเนี่ยผมก็คงไม่ไหวหรอกนะครับ เพราะว่าฆาตกรก็ไล่มายาวๆเลยทีนี้ และ map ที่2นะครับผมว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยก็จะต้องได้เจอ map นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ map นี้นะครับมีชื่อว่า Blood Load นั่นเองครับ ที่จะไปดูแผนผังของ map นะครับผมก็อยากเล่าประวัติคร่าวๆของบ้านหลังนี้ให้ฟังหรือว่า map แบบนี้ให้ฟังเนาะและ map แบบนี้นะครับผมอ่านตามสคริปต์นะครับล้วนๆเลยนะครับผมก็ไปหาสคริปต์มาแล้วเขาบอกไว้ว่ากระท่อมไม้ ทรุดโทรมที่ขอบลานเศษซากและบ้านของเจ้าของการแกะสลักและแกะสลักแบบแปลกๆบนกำแพงอาจจะบ่งบอกถึงสภาพจิตใจของเจ้าของได้นั่นเองนะครับและเขาเนี่ยได้พาดพิงถึงการหายตัวไปของรายงานระบุว่ามีนักโทษถูกคุมขังในห้องใต้ดินที่มืดมิดก่อนที่จะถูกนำตัวไปโรงโม่นั่นเองครับ แน่นอนนะครับผมก็ไม่รู้ว่านักโทษเขาเนี่ยเอาไปลงโม่เพื่ออะไรนะครับแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู map กันเลยดีกว่า และเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมอันนี้นะครับก็เป็น map ของ Blood Road นั่นเองครับนะครับใน map นี้นะครับมีทางออกทั้งหมดนะครับประมาณ 5 ทางซึ่งแม่งเยอะมากๆเลยในไม่รู้ว่าในเกมจริงๆนั้นเนี่ยมันจะมี 5 ทางจริงหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ผมเอามาจากเพจนะครับผม และแน่นอนนะครับว่าทางออกของ map นี้นะครับมีทั้งหมด 5 ทางออกแต่ก็ไม่รู้ว่าใน map จริงๆนั้นเนี่ยจะมีถึง 5 หรือเปล่านะครับสำหรับ landmark หลักๆก็คือ The Cabin หรือว่าบ้านไม้นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นประมาณ 2 ชั้นแล้วก็ The Bus ก็ Building หรือว่าตึกนั่นเองนะครับผมเอ๊ะมันเรียกว่าตึกหรือเปล่านะ แน่และแน่นอนนะครับว่าตัว landmark หรือว่า Object Landmark นะครับจะอยู่ที่ประตูล่างสุดเลยนะครับส่วน Object Landmark นะครับก็เหมือนกับปกติทั่วไปนะครับก็จะเป็น The Crusher กับ The Crane นั่นเองนะครับผม และ map ที่3 map นี้นะครับผมว่าคุณผู้ชมทุกๆคนนั้นเนี่ยโอ้โหแม่งเจอกันบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับแบบนี้นะครับมีชื่อว่า The Leather Shop นั่นเองนะครับผม และแน่นอนนะครับว่าก่อนที่เราจะไปชมแผนผังของ map ผมก็จะขออนุญาตนะครับเล่าสคริปต์คร่าวๆของ map นี้และ map นี้นะครับเขาก็ได้บอกไว้ว่าโรงรถเก่าแห่งนี้นะครับไม่ได้เป็นเพียงสถานที่แห่งความตายและการประหารชีวิตรถยนต์นะครับได้รับการซ่อมแซมที่นี่และท่ามกลางน้ำมันผสมกับเลือดนะครับแต่เมื่อผู้สืบสวนครับค้นพบความโหดร้ายที่เกิดขึ้นมันก็ลืมไปนะครับไม่รู้ว่าลืมไปไหนเหมือนกัน และแน่นอนนะครับว่าด่านนี้นั้นเนี่ยมีทางออกอยู่ประมาณ 3 ทางนะครับแล้วก็มี Object หรือว่า Landmark หลักทั้งหมดนะครับประมาณ3 Landmark นั่นเองนะครับผมและนะครับก็จะมี Landmark เป็นหน้าเป็นตาอยู่นะครับนั่นก็คือ The Garage แล้วก็ Building แล้วก็ The Bus นั่นเองนะครับนี่คือ Landmark หลักของ map นี้นะครับผมถ้าพูดมาแล้วมันเศร้านะครับเขาก็ได้มี Landmark ที่แบบว่า random ขึ้นมาอีกนะครับนั่นก็คือ The Crusher กับ The Crane เหมือนกับ 2 ด่านแรกเลยนะครับผม และแน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มาต่อกันในด่านที่ 4 เลยนะครับผม และด่านนี้นะครับมีพระนามว่า The Whacker Yard และผมนะครับก็จะขอเล่าสคริปต์เกี่ยวกับด่านนี้ให้ฟังโดยสั้นๆว่าลานขยะแห่งนี้นะครับเต็มไปด้วยของมีคมเดินไปรอบๆบริเวณนี้นะครับรับรู้ถึงการนองเลือดนะครับที่เกิดขึ้นที่นี่ทำให้ภูมิทัศน์เปลี่ยนไปเลือดนะครับปกคลุมโลหะและเศษเนื้อไม่เต็มใจนะครับเดินท่ามกลางหลักฐานการตายทั้งหมดนี้นั่นเองนะครับโอ้ย ฟังแล้วนะครับผมอ่านนี่แบบ ปวดตับเลย และคุณผู้ชมดูนี่นะครับอันนี้นะครับเป็น map ที่สุดโต่งมากๆกับทางออกนะครับซึ่งอยู่คนละฝั่งกันเลยและ map นี้นะครับมี landmark อยู่เพียงแค่2อันเท่านั้นนะครับผม เฮ้ยและแน่นอนนะครับว่า landmark random นะครับก็หนีไม่ใกล้ไม่ไกลจาก2ตัวนี้นะครับนั่นคือ The Crusher กับ The Crane นั่นเองนะครับผม และเรานะครับก็ลากยาวกันมาถึง map ที่ 5 กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ และ map นี้นะครับเป็น map ที่ผมก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับแบบนี้ชื่อว่า Coal Tower นั่นเองนะครับผม และเหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปดูแผนผังกันอีกทีผมก็ขออารัมภบทความเป็นมาของ map นี้นะครับเขาได้บอกว่าครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยเคยใช้สำหรับเก็บถ่านหินที่ เติมเชื้อเพลิงนะครับให้กับโรงหล่อและตอนนี้นะครับมันถูกทิ้งร้างหลังถูกเปิดออกกว้างบ่งบอกถึงการระเบิดของไททานิกนะครับแถมมุมต่างๆดูเหมือนจะไม่สมเหตุสมผลดังนั้นนะครับการจะเข้าใจชะตากรรมของมันนะครับจึงไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแม้ว่าใครๆนะครับก็อยากจะทำตามนั่นเองซึ่ง เขียนสคริปต์มาผมก็งงเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่ได้ไอ้นี่ด้วย และแน่นอนนะครับว่าด้วยความที่ map นั้นเนี่ยสวยงามเอามากๆนะครับเขาก็ได้ทิ้งทางออกไว้ให้ผู้เล่นนะครับทั้งหมด 5 ทางเลยเด้อ และแน่นอนนะครับว่าต้องไปดูกันใน map อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งแต่ละทางนั้นเนี่ยติดกันเอามากๆเลยซึ่งในด่านนี้นะครับมันก็จะมีแลนด์มาร์คหลักๆอยู่ทั้งหมด 2 อย่างนั่นเองนะครับผมและแน่นอนนะครับว่าแลนด์มาร์คนั้นเนี่ยก็คือ The Warehouse นั่นเองนะครับแล้วก็ The Building เหมือนกับบ้านทั่วๆไปของ4 map ที่แล้วนั่นเองครับ และแน่นอนนะครับอย่างนั้นไม่พอนะครับแลนด์มาร์คนั้นเนี่ยก็จะเป็น random ตัวใหม่นะครับนั่นก็คือ The Timber นะครับหรือว่าขอนไม้ใหญ่ๆนะวางเรียงกันมันเกะกะมากนะครับแล้วก็ Water Tower หรือว่าแท้งน้ำนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ make sense อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผม และดังกล่าวที่คุณผู้ชมได้ทราบไปแล้วนะครับว่า Dead by Daylight ในคลิปนี้หรือว่า map นะครับในคลิปนี้ผมก็ได้เอานำเสนอเพียงแค่5 map ก่อน จริงๆอ่ะคุณผู้ชมนะครับผมอยากจะบอกว่า Dead by Daylight นั้นเนี่ยมีมากกว่า 10 map เลยนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าคลิปนี้ดีหรือว่าอยากจะดูเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับแล้วเรามาดูคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับผม